คนนึงเขาฝากเขาฝากความคิดถึงมามีคลิปคนหนึ่ง
เออใคร
ฝากความคิดถึงมาหาอาจารย์เด๋อกับอาจารย์โดมาเนี่ยมาเนี่ยมาเนี่ยใครอ่ะ
อ๋อโจเล่
รักนะครับคิดถึงมากพ่อคนที่สองแต่ว่าผมอาจจะเรียกพี่ดูจนติดปากอะครับถ้าจะให้ผมพูดถึงพี่ดู นึกถึงมุกพี่ดูครับจำได้แม่นครับ แฟนจ้าแฟนจ้าแฟนตาน้ำเขียว <laughs> แล้วก็ หอมเอ่ยหอมหัวใหญ่ ใส่พริกไทยใส่โจ๊กใส่อะไรร้อนๆอะไรของแกเนี่ยนะแกจะเล่นของแกไปเรื่อยๆแล้วก็ thank you หนูๆน้องๆ thank you thank you เออติงตองติงติงตอง <laughs> นี่คือมุกของพี่ดูนะครับนี่ประมาณนี้ครับพี่ดูเขาจะเล่นอย่างนี้แล้วก็เล่นน่ารักมากครับผม อยากจะบอกพี่ดูว่าให้ดูแลสุขภาพดีๆนะครับนะดูแลตัวเองดีๆนะครับนะงานอย่าหักโหมมากสุขภาพเราสำคัญที่สุดเราจะต้องผ่านไปด้วยกันนะครับพี่ดูครับขอบคุณมากนะครับผม
อืม
สวัสดี
โอ
อืม
ครับ
้อันนี้คือคุณโชเล่นะ
โจเล่โจเล่
โชเล่โชเล่ดอกกระเดอ
โชเล่ได้อยู่กี่ปีโชเล่เนี่ย
โชเล่ก็อยู่ประมาณสามปี
สามปี
ครับสามปี
อืมตลกเต็มที่กันได้นะสามสี่ปี
เออสามปีเต็มที่แล้ว
แต่ผมอยู่ผมอยู่กรุงเทพเก้าปี
เลขสาม
เหรอ
ผมอยู่กรุงเทพเก้าปี
เก้าปี
อยู่กับพี่เทพอยู่เขาไม่ก็ได้หรอกคนคนคนเจ้าลมพี่เทพ
เก้าปีนี่นะ
ใช่เก้าปีคนดูกัน
เก้า
เออใช่
เก้า
เออใช่ เอออ่ะมีคลิปหนึ่ง
อยาก
คนนี้โอ้โห
สวัสดีเลยท่านผู้มีเกียรติทุกท่านเลยครับผม วันนี้ก็ได้ข่าวเหมือนกันว่า เพื่อนกัน ไปออกรายการ เด๋อแล้วก็แล้วก็ดูด้วยนะของหม่ำ ก็ฝากด้วยนะกันเพราะว่าคนอายุปูนนี้แล้วก็ต้องให้ออกทีวีบ้างเดี๋ยวก็ไม่ทันได้ออกอ่ะต้องให้มันออกมั่งสำหรับเด๋อเนี่ยกับกับป๋าเนี่ยกับ เด๋อเด๋อเด่นเทพเนี่ยสามคนเนี่ยยังไงก็เราก็ไม่ไม่ไม่ทิ้งกันอยู่แล้วนะฮะก็ดูแล้วมาจากไหนไม่รู้นะครับไม่รู้อันนี้ก็ไม่รู้ เป็นเด็กพเนจรมาจากไหนก็ไม่รู้แล้วก็มาเจอกันนะครับดูว่าเห็นได้ข่าวว่าตอนนี้ก็ไม่ได้ค่อยเล่นตลกเหมือนกันแล้วก็ดี เปลี่ยนตลาดบ้างเห็นขายอยู่ตลาดไอ้เรียบทางด่วน <laughs> เสียไม่เปลี่ยนที่เลยนะหากินอยู่ที่เดียวเลยไปไหนเขาเลยนะดูนะ ก็ ดีแล้วก็นานๆได้มีโอกาสมาเจอกันทีอายุบนปูนพวกเราแล้วความชั่วๆพวกเราได้ทำกันไว้ก็ไม่ค่อยได้เปิดเผยให้ใครได้ยินเท่าไหร่ เด๋ออย่างนี้นะดูอย่างเงี้ย แต่ก็ไม่เป็นไรหรอกเรื่องชั่วเราก็ไม่อยากจะเปิดเพราะว่าเปิดขึ้นมามันมันก็จะ มันจะเจอกันหมดเลยอ่ะ พร้อมทั้งเราด้วย <laughs> ฉะนั้นก็ก็สู้กันไปในช่วงนี้โควิดด้วยนะเด๋อนะแล้วก็ดูด้วยนะ ก็ก็ไม่มีอะไรก็ส่งใจนะให้กับเด๋อนะเด๋อเพื่อนรักดูเพื่อนรักนะครับ ซึ่งพวกเราก็เหลือกันมาเท่านี้แล้วนะอีกหน่อยก็คงจะต้องไปกันทีละคนสองคนละท่านเนี้ย แล้วเดี๋ยวจะไปก่อนหรือไงเนี่ยแล้วก็ดูก็ไปแล้วก็ต่อไปก็เออต่อไปก็ชั้นละจะต้องติดตามไปคนที่สามนะ รักแล้วก็คิดถึงอยู่ตลอดเวลาครับ รักอยู่
เวลาเขาพูดปากแห้งๆเพราะอะไรอาจารย์เด๋อ
แล้วเมาครับ